ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่าน มาพบกับ
ประวัติของคุณแม่ชะเอมวสุนทรา
ประวัติคุณแม่ชะเอม
แซ่ตัน วสุนทรา แซ่ตัน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง ที่ตลาดบ้านบุ่ง อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ของอากงบุญโชค แซ่ตัน และคุณยายอำไพ ตันเจริญ แซ่ตัน เป็นพี่สาวคนโต และนายกมล แซ่ตัน เป็นน้องคนสุดท้อง และมีพี่น้องต่างมารดาอีกสี่คน คือ นายสมพงษ์ แซ่ตัน นางบุญชุ่ม แซ่ตัน นางปรียา ไทยแก้ว และนายสัมพันธ์ แซ่ตัน ในวัยทำงาน คุณแม่ชะเอมได้เข้ามาประกอบอาชีพค้าขายในเมืองฉะเชิงเทรา และได้สมรสกับคุณพ่อบุญชัย วสุนทรา โดยมีบุตรสองคน นางสาวพรสุธา ลือโลก วสุนทรา บุตรสาวคนโตสมรสกับพันตำรวจโทสิทธิโชค ลือโลก รองผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านบึง และนางสาวสุนทรี วสุนทรา ซึ่งปัจจุบันประกอบอาชีพนักพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ให้แก่รัฐวิสาหกิจในประเทศแคนาดา ชีวิต คุณแม่ชะเอมได้อบรมเลี้ยงดูสั่งสอนบุตรทั้งสองเป็น เรียกได้ว่าทำหน้าที่แม่ได้สมบูรณ์อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง อีกทั้งยังได้พร่ำสอนให้ลูกทั้งสองตั้งใจมุมานะร่ำเรียน จนบุตรคนโตสำเร็จการศึกษาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และลัยแห่งเมืองรีไจนา University of Regina จังหวัดซัสกาชวัน ประเทศแคนาดา สำเร็จของบุตรทั้งสอง แสดงให้เห็นว่า คุณแม่ชะเอมมีวิสัยทัศน์ศึกษาเป็นอย่างมาก คุณแม่ชะเอมเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน รักการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ
ในช่วงบั้นปลายชีวิตของคุณแม่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีอาการเส้นเลือดสมองตีบ รักษาโดยโรงพยาบาลห้องเลือด โดยโรงพยาบาลพุทธโสธร ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดครั้งที่หนึ่ง รักษาโดยโรงพยาบาลพุทธโสธร ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในปี พ.ศ.
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเชื้อในกระแสเลือดครั้งที่สอง รักษาโดยโรงพยาบาล ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอาการเส้นเลือดที่หัวใจตีบครั้งที่สอง และมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดครั้งที่สาม และในเดือนกันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประสบอุบัติเหตุหกล้มโดยโรงพยาบาลพุทธโสธร และในเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอาการเส้นเลือดครั้งที่สาม ทำการรักษาด้วยการทำบอลลูนโดยโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณแม่เข้ารับรักษาอาการอีกครั้ง โดยมีอาการเลือด เป็นครั้งที่สี่ โดยทางแพทย์และพยาบาลได้ทำการรักษาอย่างเต็มกำลัง พี่สาวนางชบาแซ่ตัน นางสาวบุญทิพย์แซ่ตัน และพี่น้องลูกหลาน ได้เฝ้าติดตามและดูอาการอย่างใกล้ชิด แต่ร่างกายของคุณแม่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา มีอาการดื้อยา ไอไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ คุณแม่อย่างสงบในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นาฬิกายี่สิบแปด นาที ในโอกาสนี้ ครอบครัวของแม่กราบขอบพระคุณคณะแพทย์พยาบาลและผู้ที่เกี่ยว โรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราพระเทพรัตนสุดา ที่ท้ายที่สุดนี้ ข้าพเจ้าในฐานะตัวแทนครอบครัวและญาติพี่น้อง ขอขอบพระคุณร่วมในไว้อาลัยในครั้งนี้ และส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ชะเอม แซ่ตันเป็นอย่างสูงในโอกาส ขอบพระคุณค่ะ